เดี๋ยวใครพายหัว พายท้าย อ๋อเขามีคนพาย แต่ว่าเรานึกว่าให้ให้เราพายด้วย
ไม่ไม่เราไม่เกี่ยว
คนเยอะว่ะวันนี้ แค่มา มาอาหารตรงนี้เอง ก็ได้นะตรงเนี้ย ใช่
ไปแล้ว แวบตอนนี้กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องกันนะครับ เตรียมพร้อมที่จะ ไปล่องแก่งกันนะครับ เออหยงเมื่อกี้คนขับคนที่นั่งมาด้วยกันนะครับบอกว่าคนนี้ไม่ต้องใส่ชูชีพก็ได้นะครับ คนนี้ เขาบอกว่ามีมีห่วงยางเยอะ แต่งองค์ทรงเครื่องให้ดีนะครับคู่นี้ครับห้ามทะเลาะกันนะครับ
ลำแรกไปก่อนเลยโชคดีบ๊ายบาย Let's go ตามมานะ เออ มันสวยอะวิว
ไปเธอทั้งคู่ ไปสู่ประตูสวรรค์
คนเราได้ใกล้เลยมันก็ชิวนะ
เออ
ลงเลยคนเราได้ใกล้เลยก็ชิว เออไป
เฮ้ย ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอด้วยที่ลงนั่นเนี่ย เที่ยงวัน
เลี้ยงเรือ
ไปถึงหาเลือดเนี่ย
มันเยอะขึ้นนะเจ๊เนาะ
กลัวไหมจ๊ะคุณป้าคุณบี
นี่ท่าอะไรอ่ะ
ถ่ายวิดีโอ
ใช่ธรรมชาติ
โอ้ยลำนู้นเจ็ดคนอ่ะ เราหกคน
เอาไม่ปอนมา
แต่หกคนน้ำหนักเราเท่าเขาเจ็ดคนนะ
แต่เขาแปดอ่ะ
แปด
เราเราหกคนจะเท่ากับแปด
โอ้ว้า ว
นี่ถ้ามาถ้ามาหน้าแล้งมันก็ไม่ได้น้ำอย่างนี้นะ
ยงนี่
น้องนี่เราวนรอบนึงใช่ป่ะ
เขาเล่นกันได้เด็กน้อยยังเล่นเลย
ถ้า ถ้ามาหน้าแล้งมันกับหน้าเนี้ยอันไหนอันไหนจะ
โอ้ย ผีเสื้อค่ะใช่
โอเค
เจม เวลา
เราเราคิดกับเขาไหม
พวกเงียบ พวกเงียบ
เราคิดกับเขาไหม
พวกเงียบกิ๊บมันอยู่ลำเดียว แล้วหวยติดมาสักขวด
เออหยง เออทำไมหยงไม่เอารอบม้วนมาสักคนละกึก
หยงบอกว่าแล้วแล้วทีนี้หยงจะทำยังไงล่ะ
เทโค้งเทโค้งเทโค้ง
นี่นี่ดูดิฟนี่ดิฟนี่
เขาคิดเราคิดแข่งกับเขาไหม
นี
เทโค้ง
่
เอาไหม
เทโค้งเทโค้งโอ้ยโอ้ย
โอ้โหนี่สวย
โอ้ยไหววีดไหววีดเนี่ย่
นี
เอาละครับเอาละครับเอาละครับท่านผู้ชม
สวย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 
อันนี้เทโค้งเทโค้ง
สวยจัง สวยสวยเนาะ นะได้ขนาดนี้นะ
ถ้าไม่มาเสียดาย
เห็นไหมบอกแล้วมาทั้งค่ะ
แต่มาบอกแล้วเจ๊
ตอนแรกจะนอนนะ
ทั้งที เจ๊จะไม่ยอมมาค่ะ
จะไม่ยอมมานั่งเรือ
ไม่ไม่ได้
ใช่
เจ๊ถ้าไม่มาเสียดายเสียดายเลยนะ
อยากนอน
ไม่เรามาแต่ทางบกกันไงครับพอเข้าที่พักเลย
เดี๋ยวเหมือนได้พักเนี่ยนะ
โอ้นี่เย็นเลยเนี่ยเข้ามาปุ๊บ
แล้วนี่ถ้าเรามาคนน้อยๆเราก็ไม่คุ้มอยู่
สายสาย
เรามาคนเยอะๆมันก็หา
เย็น
อันนี้เราเก็บสแต็กก็ได้ แต่เดี๋ยวต้องหาเพิ่มเพราะว่า เพราะว่า
โอ้นี่นี่
โอ้โหนี่ล่องแก่งตัวจริงครับ
นี่ แกงนี้แกงนี้
เห็นไหมเจ๊กลัวเฮ้ยเจ๊เก่งว่ะเจ๊ไม่กลัว เอาแซงแล้วแซงแล้
แซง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 แล้วแซงเดี๋ยวมีบัมเดี๋ยวมีบัม
ว แซงแล้ว
อย่าไปชนเขาพอแล้วอย่าไปชน
แซงแล้วไปก่อนนะ
เอ้
อย่าไปชนเขา
ย
bye bye ไปก่อนนะจ๊ะ
พอ
bye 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 เราติดเทอร์โบมาตัวเอง bye bye
โมเมนตัมหนักอ่ะคันนี้
เราติดเทอร์โบมา บอกแล้วอย่าปั่นจักรยานมา
นู่นนู่นก็แม่นู่นน้ำตก
โอ้น้ำตก
โอ้สวย
โอ้โห
โอ้ยเขามีน้ำตกตลอดทางเลย
เออน้ำเลย
นี่ไงเราไม่ต้องใช้น้ำอุ่นไงมานี่แทนนะเจ๊
มาแล้วอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
นะใช่
น้ำมูลมันลำบากเกิน
เออ
ไม่
เจ๊พี่เยี่ยว
อันนี้สนุก
ลำเราอ่ะมันมีแรงเชื่อเยอะ
ใช่ โมเมนตัมมันเยอะ
เดี๋ยวจะพูดไปอาย
ใส่แค่นะขออืมได้มา
ชื่นใจ ประมาณ
นี่มองไม่เห็น
สิบสี่กิโล
ที่เหนื่อยๆเมื่อวานนี่หายเลย
ถือว่าไม่แพง ฮะ
ที่เหนื่อยๆเมื่อวานนี่
หายเลยโอ้ยเห็นไหมถ้าไม่มายิ่งเหนื่อยหนักเลยนะนอนเนี่ย
หายเลยอ่ะ เจออากาศ เจออากาศนี้หายเลยอ่ะ
อืม เนี่ยสดชื่นมาหายใจคล่องตัว
ถ้าเจยิ่งยิ่งนอนอยู่กับที่นั่นยิ่งเหนื่อยหนักเลยนะเพราะมันอยู่แต่ในน้ำออกมันต้องไปจอดตรงนั้นอยู่แล้ว
จริงกูอากาศมันช่วยเยอะ ดีเลย
เซเมื่อเราเคยแวะใช่ป่ะ
ก็แวะประจำทุกครั้งที่มา
เออไอ้ตึกชมพูอ่ะ
เขาแวะกัน
มันก็มีข้าวขายใช่ไหม คนทั้งวันโอ้ยเห็นหน้าผา
สวยมากเลยอ่ะโหดูแบบอลังการมากอ่ะยิ่งใหญ่
อืม อืม
เนาะ โอ้ดูแบบอลังการ
นี่ไงเมื่อเมื่อคืนเรามาแวะกินร้านอาหารร้านนี้เราก็
อร่อย
ไม่ใช่ เออมัน
ตอนนี้เราลอด
โอ้แต่วันนี้เรา
เอ่อใกล้ๆหน้าผา
วันนี้เรามาเราก็โอเคนะ
แล้วคืนนี้เรากินร้านไหนดี
ก็ของเขานี่แหละแต่อีกร้านหนึ่งไง
เฮ้ยเขาปิดเร็ว
ไม่ใช่คืนนี้
เขาปิดเร็ว
บ่ายบ่ายบ่ายไปกินอีกร้านได้ ไปเข้าไปเปียกน้ำได้ไหมอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
น้องเขาก็พยายามเลี่ยงให้เราโอ้สวยเจ๊ดูดิ
พี่อ่ะพี่อยากเปียกแต่น้องเขาบอกเขาไม่ได้อยากเปียกอะ
เออเออ
สวยจังอ่ะ
เออ
สวย ม่านน้ำ
เออ
อันนี้ทีมงานสร้างดูใครเปิดน้ำข้างบนเปล่า น้องใครให้โดนนิดนึง เอออุ้ยนี่ไงอยู่กันตั้งข้างเลยเจ๊ อือสวยจังใครไม่มาที่พลาดอย่างแรง นะ
สงสารเจนุชน่ะ
สงสารเจนุช
อืม
ไม่จัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้า วอ๋อ
เดี๋ยวเอาภาพที่ผมได้นะครับ
นี่
เออติดไปเปียกแล้ว
ร้านที่เนี่ยเหรอ อ๋อก็มาหน้าน้ำน้อยหรือเปล่าช่วงน้ำน้อยมันก็จะตื้นหน่อยก็จะลงกว่า พอน้ำน้อยก็จะเชี่ยวกว่านี้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปนี่นะ ไปแช่ผาน้ำพุร้อนเจ๊นี่เราไปน้ำพุร้อน
โอ้โหจะได้แช่ละคนขนาดนี้
ก็มันมันจะมีบ่อรับไงได้ดูบ้างมันจะมีบ่อรับอยู่คนโอ้
นู่นนู่นนู่น
เจ๊ดูดิเหมือนผ้าม่านเลย ดูดิ ธรรมชาติเนาะมันเลย
แล้วแล้วไม่ดีเขารัก
นั่งเรือนั่งรถค่ะเจ๊รถ
ฮะ
โอ้โหเฮ้ย
มาแบบสวยมากไม่มีอะไรปรับแบบเนาะดูที่อื่นไม่ได้นะเออ
บีดวงหน้าซ้าย
ถ้าไม่มาเจ๊โอ้ สวยเนาะ นี่แหละเราถึงจะ โอ้ย
มีจอดพักมีจอดพัก
โอ้อันนั้นเขาแวะพัก
ไม่ขี้ก็เยี่ยว
มันก็ เขาจอดถ่ายรูปไงเขาเรียกน้ำตกสายลุงตรงนั้นน้ำตกสายลุงแน่เลยที่เขาจอด อูเจ๊ดูข้างบนดีสวย
อืมเฮ้ยอันนี้ก็สวยนะ
ชื่นใจเลยอ่ะ
อันนี้ก็สวยนะนั่นเป็นไอ้นี่เลยเป็นลุงเลย
อุ้ยนี่ไงสายลุง
โอ้
อ่า
ยุบ เดี๋ยวจะตูดเลย
โอ้โห สวยอู้ดูข้างหลังดิ ดูหันไปถ่ายข้างหลังดิสวยมากเลยอ่ะ
เออดูข้างหลังพี่เจมส์
ตกหันไปถ่ายข้างหลัง
ข้างหลัง
ถ่ายข้างหลังสวยมากเลยคุณแป๊ะ
ว้าว
ขาตั้งกล้องไม่ทำงานเลย
อืม
พัดอะโอ้ เออนี่ไง ค่ะ
เอ๊
ก็ดูน้ำตกสายลุง
ดูดิฟดูดิฟดูดิฟ
แป๊ะ
ไหน
ดิฟดูหิน
โอ้โห
ดูหินด้วย
น้ำตกสายลุงนี่นี่ไง นี่เขาเรียกน้ำตกสายลุงนั่นไง
แม่เราตั้งนานเนี่ย
นู่นน้ำตกสายลุงต้องหันหน้าหันหน้าไป อันนี้น้ำตกสายลุงค่ะ
ไงมองนั่นไง
ใช่นั่นนะข้างหลังเขาเรียกน้ำตกสายลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหันหน่อย
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเราให้เขาไปก่อน
ใช่เดี๋ยวเราให้เขาไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายไกลๆพระเอาน้ำไหม
ยังครับยังครับ
มา นี่ ไม่ไม่เสพธรรมชาติเลยลำนั้นน่ะเขาต้องเสพธรรมชาติ
เหมือนจะรีบไปรีบกลับไงไม่รู้คันนั้นอ่ะ เขารีบเขารีบขึ้นนี่ทำธุระ
อ่าธรรมชาติงามๆที่นี้ ที่ไหนไม่มีอีกแล้ว
ไม่ลงไปเลยน้อง ไอ้น้อง ไม่มีคนลงลำลำ
ลาก่อนจากน้ำตก น้ำมันเลิน
เขาจะอั้นไม่ไหวแล้ว
ดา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  ดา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 
เออ